สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอ่างทอง จัดการต้อนรับคณะเยาวชนและครอบครัวอุปถัมภ์ในโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้รุ่นที่ 17 เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 5 เมษายน 2555 เวลา 16 นาฬิกา นายวิศวะ ศศิสมิต ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง ได้เป็นประธานในการต้อนรับคณะเยาวชนและครอบครัวอุปถัมภ์ในโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้รุ่นที่ 17 ณ ห้องประชุมป่าโมก ศาลากลางจังหวัดอ่างทอง ในครั้งนี้คณะเยาวชนและครอบครัวอุปถัมภ์ได้เดินทางมาในจังหวัดอ่างทอง เพื่อศึกษาเรียนรู้วิถีความเป็นอยู่ของครอบครัวมุสลิม ในชุมชนต่างๆของจังหวัดอ่างทอง แหล่งท่องเที่ยว วัฒนธรรม ประเพณีในจังหวัดอ่างทอง และจังหวัดใกล้เคียง อาทิเช่น สิงห์บุรี สุพรรณบุรี โดยมีครอบครัวอุปถัมภ์ 5 ครอบครัว ดังนี้ ครอบครัวที่ 1 มีนางสาวยัซมี ยูโซะ และนางสาวพีชดาว รีเด็ง ครอบครัวที่ 2 นางสาวซูไมยะ ซือรี และนางสาวไฮฟะ กือจี ครอบครัวที่ 3 มีนางสาวอายีลากง ดลมน และนางสาวยูรี ขุนรายา ครอบครัวที่ 4 มีนางสาวรอกายะ บินเจโซะ และนางสาวอัศยานี สิบู ครอบครัวที่ 5 มีนายยืนยงมะเก และนายซูกิฟลี ยะผา